สวัสดีครับเรื่องราวปากีสถานกับอินเดียก็มีออกมาเรื่อยๆตามคาดเกี่ยวกับปฏิบัติการตอนนี้หลายคนเป็นคนสองขั้วจะเชียร์ข้างไหนดีเราเริ่มแยกได้ชัดเจนมากขึ้นกองเชียร์รัสเซียจะเชียร์อินเดียกองเชียร์จีนจะเสียงดังเป็นพิเศษเชียร์ปากีสถานส่วนแอดมินก็ว่ากันตามจริงวิเคราะห์ไว้แบบล่วงหน้าแล้วกองเชียร์ปากีอ้างว่าชนะทางอากาศส่วนกองเชียร์อินเดียอ้างว่าชนะด้วยขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นเราเห็นแวบๆนายกของอินเดียกล่าวชื่นชม S 400 ที่สกัดการโจมตีของปากีสถานได้แอดมินก็ยังงงๆอินเดียทำไมไม่เอา S 400 ไปวางชายแดนก่อนเพราะรู้ว่าปากีสถานใช้เครื่องบินแน่และอินเดียเสียเปรียบเรื่องนี้อยู่ไปรบแบบเดิมๆมันก็แพ้แบบเดิมๆอินเดียไปหวังพึ่ง rafale เกินไปไม่ได้เห็นใจตัวเล็กๆป้อมๆขีปนาวุธสั้นๆส่วนขีปนาวุธเมเดียเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ทำไมอินเดียก็คงไม่มีกองเชียร์ก็จะให้ rafale มีเมเดียให้ได้ไทยไม่มีเจแดมก็จะให้ไทยมีเจแดมให้ได้ จริงๆ S 400 คือตัวความหวังของอินเดียในการป้องกันตัวเองจากจีนหวังซื้อมาจัดการ j 20 ของจีนถ้าถามตรงๆอินเดียเป็นรองจีนเยอะทั้งอุปกรณ์ทั้งยุทธวิธีเอาจริงแอดมินเป็นคนที่ตั้งข้อสังเกตเรื่อง j 10 มาตั้งแต่ทีแรกว่าเอาแบบมาจากอิสราเอลขีปนาวุธ พี แอล ก็เอามาจากอิสราเอลมันไม่ธรรมดาแน่ๆส่วน su 30 เอ็ม เค ไอ แอดมินไม่เห็นความได้เรื่องได้ราวมาตั้งแต่ทีแรกมีแต่กองเชียร์รัสเซียเชิดชูวันนี้ก็น่าจะรู้แล้วเรื่องใหญ่ขนาดนี้อินเดียยังไม่กล้าใช้ su 30 เอ็ม เค ไอ นำหน้าปากีสถานเห็นมาแต่ไกลอินเดียไปบุกใครไม่ได้ด้วยสภาพแบบนี้เปิดก่อนได้ปูดต้องรอสวนเท่านั้นแล้วอินเดียมี S 400 ไม่เยอะไปซื้อแต่รถถังเครื่องบินโจมตีเครื่องบินขับไล่แท้ๆแทบจะไม่มีในศึกกับปากีสถานอินเดียแทบไม่พูดถึงเครื่องบินของตัวเองเพราะว่ามันล้มเหลวไปอวย S 400 ที่อ้างว่าจัดการ jf 17 ได้แล้วทำไมอินเดียไม่ขน S 400 ไปเยอะๆแน่นอนว่าจีนก็อยากลอง S 400 ของอินเดียอยู่แล้วว่ามันจะขนาดไหนจริงๆจีนก็มี S 400 แต่ว่าจีนคง modify เพิ่มด้วยเรดาร์และจีนรู้ระบบการทำงานของ S 400 สร้างอาวุธขึ้นมาจัดการ S 400 ครั้งนี้นอกจากจีนส่งขีปนาวุธ พี แอล สิบห้า อี ให้กับปากีสถานแล้วจีนก็ส่งอาวุธจัดการ S 400 ให้กับปากีสถานด้วยเป็นการทดสอบอาวุธของจีนมีรายงานจากรัฐบาลจีนว่ามีการใช้ขีปนาวุธ hypersonic ของจีนในการรบเป็นครั้งแรกมันก็คือ cm 400 akg ปล่อยจาก jf 17 Thunder ของปากีสถานและก็ทำลายระบบ S 400 ของอินเดียได้สำเร็จชนิดที่ว่า S 400 ของอินเดียสกัดไม่ได้จีนแก้เกมมาแล้ว cm 400 มีความเร็วห้ามัคหรือว่าประมาณ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงปากีสถานมีไว้ในครอบครองห้าปีแล้วเพิ่งเอาออกมาใช้และก็มีรายงานการจัดการ S 400 ของอินเดียสำเร็จ ดูทรงแล้วอินเดียแทบไม่มีทางชนะในการรบแบบปกติ เขาแก้ทางไว้หมดแล้ว มันก็ไม่แปลกที่จะมีการเจรจาหยุดรบกันเร็ว อินเดียไปต่อไม่ได้ แม้แต่ S สี่ร้อย ตัวความหวังยังพัง ดูสภาพนายพลอินเดียก็พอจะรู้ว่ามันฝืนไม่ไหวจริงๆ รัสเซียพันธมิตรก็ไม่เข้ามาใกล้ ต้องรอดูว่าอินเดียจะคุ้มคลั่งขนาดไหน ถ้าเป็นแบบนี้ มีแววอินเดียไปหาสหรัฐ เพราะว่าอยู่กับรัสเซียไม่มีอะไรดีขึ้น ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ